หนึ่งเบอร์นะฮะอย่างพี่เสือใส่เบอร์ L ตอนแขนสั้นนะฮะแต่พอเป็น XL เอ่อพอเป็นแขนยาว
อืม
นะครับให้ขยับอีกหนึ่งเบอร์คือ XL นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะท่านใดที่ใส่ L อยู่ตอนแขนสั้นเนี่ยตอนถ้าใส่แขนยาวปุ๊บให้ขยับมาอีกหนึ่งเบอร์เนาะนะฮะเพราะว่า
XL
ไซส์ของเสื้อเนี่ยนะฮะจะไม่เท่าเดิมนะเพราะว่าความต่างของผ้านะครับผมเป็นความต่างของผ้านะฮะ
เราต้องใหญ่กว่า
นี่คือวันเสาร์เนาะนะสีม่วงนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
คุณแม่ซูซาน่าบอกว่า แอนสวัสดีด้วย
จ้า สวัสดีค่ะแม่
ด้านหลังย้ำนะฮะด้านหลังจะเขียนไม่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับว่าประตูนะฮะสีอะไรอยู่กับประเอยบันไดอะไรนะฮะอันนี้เขียนว่าอะไรครับ
อันนี้เขียนว่าบันไดแห่งเทพรักษาและโชคลาภสี
นี่ นะฮะ
ม่วงวันเสาร์
สีม่วง โอ้
นี่นะคะโอ้โหหล่อมากเลย
บันไดแห่ง เทพรักษาและ
คอยนั่งแล้ว
โชคลาภนะครับแบบเลย
โอ้โหสีม่วงนี่นานแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามตึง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 
อ้าว อย่าหมุนนะ อย่าหมุนล้มนะอ่าไปเปลี่ยนยาเสียพอแต่เปิดแต่พันกันมาแล้ว
นั่งอยู่คนเดียว
โอ้ยวันอาทิตย์มาแล้ว โอ้แดงแดงนิดสวยมาก
อันนี้คือวันอาทิตย์นะฮะ
ย่าทำไมของย่ามัน
มีอาทิตย์
มันเห็นแต่นี้น่ะ
นะครับ
เออ งัดเอาขึ้นน่ะ
วันอาทิตย์นะฮะอ่ะมาลุ้นกันว่า มาลุ้นกันว่า
เออเออ
วันอาทิตย์ข้างหลังจะเขียนว่าอะไรนะ
เอามาหนึ่งสองสามหัน
แทนแท
แอน
สอง
เออ
หัน
อ่านได้ไหม
หัวเวียนหัว
อ่านได้ไหมเนี่ย
เวียนหัว
ได้ไหมแอน
ฮะ
สวยสวย
ไม่ข้างหลังข้างหลังยังไม่ได้อ่านเลย
สวย ทุกสี
อืม
หรือ
FC บอกว่าสวย
บันได
ทุกสี
แห่งความเจริญรุ่งเรือง
เอออ่าเต้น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 
ตัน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 
เต้นเต้นเต้นโอ้โหดูลีลานายแบบของเรา
ตันตันตันอย่าอย่าอย่าสะดุดขอบประตูล้มนะตัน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 
เต้น
ต่อไป
ตัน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 
เดินแบบ
ตึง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 
โอ้โหบังหมดเลยพี่ซี
สุดยอด
ต่อไปสีอะไร
ต่อไปเป็นสีที่พี่เสือชอบที่สุด
มอง ไม่เห็นค่ะ
สีเหลือง
หมุน
อ้าวรู้ได้ยังไงเนี่ย
เอาก็วันวันเธอเกิดวันจันทร์นี่
โอเค
อ่าอ่า FC
อ่ะไปครับเป็นในผ้าม่าน
แล้ว
มาแล้วเต้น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 
มา แล้วสีที่เสือชอบ
ชอบที่สุดในโลกเลยนะ
เออใช่
Yellow นะฮะ
เออหล่อ
Yellow
หล่อจริง
เหลืองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะฮะเป็นสีเหลืองสดใสนะครับผม
ๆอ่าปู่ปาริจิตอ่า
อ่า
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ดูด้านหลัง ดูด้านหลังจะเขียนว่าอะไร
ข้างหลังจะเขียนว่ายังไง
เร็ว
เอามา
เร็ว
ตึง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 
บันไดแห่งความสำเร็จ
เอ
อ้าวข้างตึง
เนี่ย บันไดความสำเร็จนะคะสีเหลืองนะคะทุกคน
นี่นะอันนี้คือสีเหลืองนะครับ ย้ำนะพี่เสือสูงร้อยหกกับหกสิบเก้าแล้วก็หนักหกสิบเก้านะฮะ
โอ้โห
เบอร์ XL นะพี่เสือใส่เบอร์ XL เนาะนะครับ
อ่า XL
ถ้าบางคนสมมุติว่าอ่าอวบกว่าพี่เสือหน่อยหนึ่งนะฮะก็อาจจะเป็น
เข็นเข็นกลับไปบ้านด้วยลูกมันไปไม่ถึง
นะ 2XL ก็ได้นะฮะ
เออแบตมันจะหมดระวังเสื้อหล่นเด้อไป
อ่าอีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่ง
อันนี้เสื้อแม่ใส่ทำงานเด้อลูกห้ามใส่นะ
ตึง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 
อืมอ่ะนะคะ เสื้อสีเหลือง
ตึงตะลึงตึงตึงอ่ะตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเอาไป
อ่าผ่านไปสามวันแล้วสามสีฮะ
สวยหุ่นดีมาก
เอ้ยดูสายตาดูสายตาฮะ
เออ
โอ้อ้า
ใครทายถูก
นี่ไง FC ทายถูก
เย
FC ทาย
้
เออ FC ทาย
ถูกจัปดา
ทำคอนเทนต์แบบนี้หุ่น
ถูก แล้วก็ดาด้าทาย
นี่เป็นวัน
ดีมากค่ะ
ถูกฮะ
นะวัน
เออ
เออ
ศุกร์นะฮะ เป็นศุกร์สีฟ้านะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ จ้า
โอ้ยสุกก็
อันนี้จะเป็นฟ้าที่
สุกก็สวยนะ
สดมากนะฮะ
เออ
ผสมน้ำเงินนิดนึง
มันเหมือนฟ้าอะไรรู้ไหม
เออ
เออ
ฟานน้ำทะเล
ฟ้า น้ำทะเล
ใช
ถู
่
ก
ใครที่ไปเที่ยวทะเล
ฟ้าน้ำทะเล
ถ้าเจอเจอน้ำทะเลที่แบบใสใสสวยๆเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
อืม
สีฟ้าแบบนี้เนาะ
โอ
อืม
ค่ะ
มาลุ้นกันว่าข้างหลังเขียนว่าอะไรนะฮะ
้
เออตึงตึง
เออ แอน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 
ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
บันไดแห่งความรัก
บันได แห่งความรักอะไรไม่รู้อะ
และความศรัทธา
โอ้โห
เออ
เอ้ย
โอ
บันไดแห่งค้วามรักและความศรัทธา
นะฮะเสื้อสวยเสื้อสวยนะพี่ตุ๊กตาแฟมิลี่นะฮะ
ว้าว
อ่ะอ่ะเดินแบบหน่อยสิเดินแบบหน่อยสิ
สวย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 
อ่ะตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตึง
ตึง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 เออโอ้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 มือด้วยโอ้
ตึง ตึงเออ
โอ้โอ้
ย
เออ
โอ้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 
ตึงตะลึงตึงตึง
เออเนื่องจาก
โอ้
เออ
ว่าเสื้อเรามีหลายตัวฮะ
โอ้
ก็เลยต้อง
เดิน
ไฟเรามัน
ต้องแบบ
เดินเหมือน
มืดไป
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะจ้ะ
นายแบบตะวันนา เดิน เออเออเออ
เอ๋ยเอ๋ยดูนายแบบเรา เอ๊ะมันแต่นักเลงก็ไม่ใช่เอ้
เออ
ย
เอ
เอ้
อ่ะคืนนี้เรา
ย
ย
จะไปดูคอนเสิร์ตอาร์มชุติมา
เอ้ยเฮ้ย
เออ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 
เฮ้ยเฮ้ย จุติจุติอามจุติ
เออเออ
อ้าวอุงอิงเอาไปไหนแล้วอุงอิงไปไหนแล้ว
อามจุติอาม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 โอ้โห
เออ อุงอิงเราไปไหนแล้ว
เอ้ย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 
อะไรเนี่ยอะไร
โอ้หัวหมุนอาไปรุ่นต่อไป
ท่าเต้น
เออ
ถ้า
ท่าเต้นเขากำลังฮิต
เหรอ
เออเอารุ่นต่อไปรุ่นต่อไปเสื้อสีอะไร
ท่าเต้นวงเวียนใหญ่
เหรอ
โอ้
เอาอีกตัวหนึ่ง
อ้าวอ้าว
อ่า
เออ
ตัวหนึ่งอ๋อเสือมีแปดตัวนี่เนาะ
โอ้มีหมดเลยเสื้อมีหมดทุกตัว
เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
อืมอืม
ให้มาทั้งหมดแปดสีแปดวัน
โอ้เสื้อมีเสือมี
โอ้
เอาอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวเดียวนะ
แบบแปดตัวเลย
อีกตัวเดียวนะ
อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นคอยว่าใส่สี สีมืด
สวัสดีค่ะ
พี่วันสวัสดีค่ะ คุณสริ
สีเขียว
โอ้
มองเห็นด้วยเหรอ
ย
โอ้ยสีเขียว
เห็นสิ
สีเขียว
เห็นเหรอ
เขียวแอนแอนแอนโอ้ยเขียวเหนียวซับ
ว้า ว
เออ
โอ้นี่แหละเป็นสีที่ชอบมาก
โอ้โห
เขียวก็สวยมากนะ
เอา
โอ้ยสวยมากเลยเหมือนรถ
เขียวอะไรรู้ไหม
สีเขียว
ช่องเลยอะ
เสือเสือ
เขียว ไอ
ทำให้นึกถึงอะไร
เขียวเข้มใช่ไหม
เขียวเขียวไอ้นั่นอะเขียว
เขียวเลยนะ
เขียวแมง
หยกอ่ะ
หยกหยกหยกอะ
ครับเหรอ
เออหยกที่แบบ
เขียวหยก
หยกอะ
ของมีค่านะ
อ๋อ
เออ
ที่เป็นเครื่องประดับที่เป็น
ถูกถูก
เออนั่นแหละ
สี
อ๋อ
หยกทั้ง
คือ
สีเขียว
นั้นอ่ะ
มันสวยมาก
เหนียวซับ
เขียวมรกตเขียวหยกอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ
เออสวย
โอ
สวยมากนะครับ
จริงๆ
สีเขียว
้
อ่ะ
นี้นะฮะ
สวย
สวยจริง
สิ่งที่มีความโดดเด่นนะฮะของเสื้อแขนยาวคอปกคือเนี่ยนะครับนะฮะตรงตำแหน่งนะฮะเสียนองค์ปู่เนี่ยถ่ายออกมาได้สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
ๆอืม ค่ะ
อ่ะมาดูข้างหลังนะเขียนว่าอะไรนะฮะ
อ่ะมาดูด้านหลัง มาดูด้านหลังเขียนว่า
สีเขียวเหนียว
โอ
เขียนว่า
้
บันไดแห่งความสำเร็จเหมือนกัน
บันไดความสำเร็จเหมือนกันนะฮะ
นะคะใช่ค่ะ
โอ
อ่า
เขียวเหนียวซับนะค
นี่ค่ะ FC
ดูที่
ส่วน
ะ
ดวงตา
ส่วนสีชมพูเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใส่พร้อมกัน
สีที่เหลือ ถูกต้อง
โอ
นะฮะพรุ่ง้นี้ทุกคนได้เสื้อสีชมพูใช่ไหม
เออ ใช่
ได้
เราเอา
ได้ได้
ได้ใช่ไหม
สีชมพู
ได้ได้ได้
ดาด้าเอาไหม
ได้
ได้
โอ
ได้
เอา
เคนะ
ได้จะ
ได้
ฮะพรุ่งนี้
ได้
โอเค
เราจะใส่สีชมพูพร้อมกันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วปุ๊ได้ไหมปุ๊ได้ไหมปุ๊เอาไหม
ได้
ฮะ
ปุ๊เอาสีชมพูไหม
สี่คน
ได้ได้พุกก็ได้
โอ้
เสือ
พรุ่งนี้เรา
ดูตาองค์ปู่สิ
อืม
เดี๋ยว
ตา
สวยเนาะ
ใส่
เมตตามากเลยนะ
ใช่
ใช
ตาไม่ดุเล่ยนะ
อันนี้คืออย่างที่พี่เสือบอกแหละว่า เป็นจุดเด่นเนาะของภาพที่อยู่บนเสื้อเนี่ยนะครับ
อืม
ใช่
มองเห็นนะเสียนแล้วก็เห็นแววตาชัดมากนะฮะ
เออ
ใช่ค่ะ
ชัดมากเลย
เนาะเออ
ประมาณนี้นะฮะอย่าลืมสนใจเสื้อแขนยาวองค์ปู่นะ
ด้านหน้าเนาะ
FC บอกเสือแบ่งบองหนึ่งตัว
แปด เจ็ดวันแปดสีนะฮะ
แบงบองเหรอ
สีสวย
บอง
แปล
ทุกวัน
คือพี่
ว่าอะไรนะแบงบอง
อ๋อ
บองก็คือพี่
เบอร์โทรเบอร์โทร
อ่า
เบอร์โทรแอน
แบ่งพี่
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
เจ็ดเก้าสี่
ครับผม
เจ็ดห้าสองหกค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเดินแบบก่อนเดินแบบก่อนต้องตะลึงตึงตึงมาก่อน
สั่งซื้อได้ที่แอดมิน หรือ YouTube ได้นะ เดี๋ยวก่อน
ตึงตะลึงตึงตึงก่อน
เดินก่อนเดินก่อน
ตึงตะลึงตึงตึงเอามา
นายแบบส่งตรงมาจากไหน
อ่ะเดินแบบก่อนนะ FC
ตึงตะลึงตึงตึง
นายแบบเนี่ยเดินมาสั่งตรงเลยนะจาก
เอาเอาเขาให้เขาให้เต้นเขาให้เต้นอะไรนะ
สุรินทร์ สุรินทร์
เต้นหมูเด้งสิ
อื้อหืออ่ะเออเขาบอกให้เต้น
เต้นยังไงหมูเด้งนะ
ไม่ FC บอกให้เต้นยังไงก็ได้เต้นไปอ่ะ
FC
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอ่ะหมูเด้ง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 เสือเด้ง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 
เออ เออ
เสือคำราม
เด้งเด้ง
เสือคำราม
เออคำราม
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน
โอ้
เอายั่วเดา
ที่รับชมเสือพาไปครับ
มวนมัวนะสำหรับคลิปนี้
ยั่ว
อ่
ขอบคุณนาย
จะเสือ
า
แบบของ
คำราม
จ้า
เรานะฮะกับ
กดไฮไลท์ให้หน่อย
เออแม่เป็นกำลังใจให้ทุก
เสือพาไปนะ
กดให้ไลค์ยังไง
ช่องนะคะ
กดยังไงให้ไลค์
นั่นแอนกดไฮ
แขนยาวสวย
ตรงนี้เลย
ไลท์ให้หน่อย
เดี๋ยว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 
ค่ะ
กดยังไงกดตรงนี้บ่
อ่ะอ่ะอ่ะอินทิรากดแล้ว
อ่ะ
อ้าวอ่ะสำหรับคลิป
โอเค
เราก็มาอยู่รวมกันก็สนุกเฮฮานะคะแม่ดาวก็หาเก้าอี้มานั่งนะคะจะได้สบายสบาย
นี้ก็ ฮานะ ฝากสั่งซื้อเสื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ FC สวัสดีค่ะ
เออแม่ดาวก็จะซื้อเก้าอี้นี้สักตัวหนึ่งเนี่ยไว้นอนเล่นๆเย็นๆหลัง
อืม
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
บ้านนะ
เสือเด้ง เสือเด้งเสือเด้ง
อืมอืม